น้องเต๋าด้วยค่ะ น้องเต๋าอยู่ไหนเอ่ยมาแววมาแววเชิญเลยครับ อ่ะขอ ของที่วันนี้น้องเต๋าเอามาด้วยเลยเป็นอะไรคะ นี
นี่
่ นี่เลยค่ะ สไตล์นี้เลยนะเป็นสไตล์เราเลยนะ
ใช่ครับ
นี่เลยนะคะทำไมเขาถึงต้องอยากได้อ่ะเพราะมันเป็นคอวีอะไรแบบนี้ป่ะ
เพราะมันคอลึก
อ๋อ เพราะเป็นคอลึกนะโอเค
ใช่ครับ
นะคะเริ่มต้นเลขสวยเหมือนเมื่อกี้ค่ะ1572เหมือนกันนะคะ มีด้านไหนที่แบบอยากจะร่วมกันมอบทุนการศึกษากับน้องๆบ้าง ด้านหลังค่ะ 2,500 ค่ะนี่โบวิบวับสีแดงคนแรก 2,500 2,500 นับหนึ่งค่ะ มีคนช่วยฉันนับแล้ว
ข้างหลังอะไรฮะ
เท่าไหร่คะ 5,000 นะคะ
5,000
5,000 นับหนึ่งค่ะ มาแล้วมาแล้ว เอามาถูถงถูข้อหน่อยไหม 5,000 นับ 2ค่ะ 7,000 ค่ะ 7,000 นับเท่าไหร่คะ 8,000 ค่ะ 8,000 นับหนึ่งค่ะ 8,000 นับ 2ค่ะอะไรคะ 10,000 ค่ะ10,000 นับหนึ่งค่ะ 11,000 13,000ค่ะโอ้โหเขาขึ้นเร็วค่ะเขาขึ้นเร็ว 13,000 นับหนึ่งค่ะ 13,000 นับสองค่ะ 15,000ค่ะ 15,000 นับหนึ่ง 15,000 นับสองหมื่น
หมื่นเอาสุดท้ายจบเลยนะ 16,230
16,230 นับหนึ่งนับสองนับสามค่ะ โอเคเรียนเชิญค่ะเรียนเชิญค่ะ
ขอบคุณครับ
เรียนเชิญค่ะมาเลยค่ะ เชิญนั่งบนเวทีเลย มาเลยนะคะ ก็นะคะทั้งหมดนี้นะคะที่ทาง